โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเลียนตมุลปะเเลียนอำเภอปะเเลียนจังหวัดตรังเป็นอีกหนึ่งในโครงการชลประทานตรังสำนักง,งานชลประทานที่16ที่มีสภาพภูมิทัศน์ที่สวยงามแห่งหนึ่งและยังทำหน้าที่ในการส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่ฝั่งซ้ายของคลองปลาเลียนในฤดูฝนจำนวน16,832ไร่และฤด,ดูแล้งจำนวน1,866ไร่ในพื้นที่โครงการ19,000ไร่ สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยเก็บกักน้ําไว้ใช้อุปโภคบริโภคของราษฎรช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรในเขตโครงการให้ดีขึ้นโดยการสนับสนุนแหล่งน้ําซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมอีกทั้งยังใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎรบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยทั้งนี้โครงการประตูระบายน้ําคลองปลาเลียน ในกากำหนดทิศทางของการบริหารจัดการน้ำชลประทานในอนาคตจึงได้มีการจัดตั้งกลุมผู้ใช้น้ำชลประทานขึ้นเพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำได้อย่างเข้าใจตามหลักวิชาการสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่นการพลิกฟื้นผืนนาร้างในพื้นที่หมู่3ตำบลปะเหลียนอำเภอปลเหลียนจังหวัดตรังมาเป็นทุ่งนาสีเขียวขจีเมื่อมีน้ำจากชุปละทานเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในแปลงนาทำให้กเกษตรกรได้กลับมาทำนาอีกครั้งและได้รวมกลุ่มการเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักนาปลเหียนขึ้นปัจจุบันสามารถปลูกข้าวได้ทั้งนาปีและนาปรังเน้นปลูกข้าวแบบอินทรีย์โดยปลูกข้าวผ่านปทุมทานนีหนึ่ง ข้าวไรเบอรี่ข้าวหอมมะลิและข้าวพันธุ์พื้นเมืองเช่นข้าวเล็บนกข้าวเบายอดม่วงซึ่งเป็นข้าวประจำถิ่นของจังหวัดตรังข้าวนางขิดข้าวเหนียวดอกแคผลผลิตข้าวที่ได้นำมาแพ็คใส่ถุงพร้อมจาหน่ายและบางส่วนนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นข้าวเมาน้ำนมข้าวและข้าวอวนโดยจะนำไปจำหน่ายที่ตลาดเกษตรประจำอำเภอทุกวันจันทร์มีลูกค้าที่รักสุขภาพมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกกลุ่มมีไรายได้มาจนเจือครอบครัวมีสุขภาพที่ดีจากการบริโภคข้าวที่ปลูกเองและมีความสุขจากการที่เราบูรณาการร่วมกันระหว่างจนประทานกับชาวนาโดยที่มีกลุ่มวิสากิจุมชนกลุ่มลักนาะเลียง เป็นสื่อว่าเราเ,เดือนนี้นะเราจะต้องการใช้น้ําเราจะเริ่มหวานแล้วนะช่วงนี้พี่ต้องการถ้าพี่จะไถานาช่วงนี้พี่ใช้น้ําเยอะหน่อยได้ไหมตรงนี้จะประสานกันคุณภาพชีวิตมีความสุขสุขภาพดีถ้าไม่มีน้ําจากเชงประทานไม่ว่านาปลังหรือนาปีเราก็ไม่สามารถทำได้เราก็ไม่มีตรงจุดนี้ นอกจากนี้โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเลียนยังทำคลองไส้ไก่ลงไปยังพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรหมู่ที่5ตะบลทุ่งยาวอำเภอปะเลียนจังหวัดตรัง ที่ปลูกยางควบคู่ไปกับการปลูกพริกไทยพันปะเลียนภายใต้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์พันธุก,กรรมพืชประจําถิ่นซึ่งพริกไทยพันปะเลียนมีการนําเมล็ดพริกไทยจากป่ามาปลูกแนวเผอปะเลียนจากรุ่นสู่รุ่นถึงปัจจุบันกว่าร้อยปีแล้วและได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ในปี2564ถือเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของจังหวัดตรังที่มีรสชาติเผ็ดร้อนกําลังดีกลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์ มีคุณค่าทางโภชนาการเมื่อชลประธานได้ส่งน้ำมาหล่อเลี้ยงในพื้นที่เกษตรอย่างต่อเนื่องทำให้มีระดับน้ำและความชื้นในดินสูงขึ้นสามารถปลูกพริกไทยได้ผลผลิตดีทางกลุ่มได้พัฒนาต่อยอดแปลรูปผลผลิตพริกไทยในหลากหลายผลิตภัณฑ์ช่วยเพิ่มไรายได้ให้แก่ครอบครัวและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วยถึงนี้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยแต่ก่อนเราไม่สามารถที่ปลูกอะไรได้เลยเพราะนาเลี้ยงมันจะตายหมดเดี๋ยวนี้จะปลูกอะไรก็ได้ น้ำมีตลอดน้ำพร้อมอาการทำมากินในเรื่องของกเกษตรอะรมันคล่องตัวมันสะดวกสบายหลายอย่างวะเนเนาะดินด,ด,ดีน้ําดีคนดีไปได้รวยประกอบกับเนี่ยแบบความชื้นมันดีเพราะว่าจัดบรรจงส่งน้ำไม้เนี่ยติ๊กไตยนบผิสิตดีแล้วก็ที่นี่เรามีคณะกรรมการบร,ริหารจัดการใช้น้ำประการเกษตรเนี่ยสายส่งน้ำเนี่ยจะดูเลกัน จากการมุ่งมั่นพัฒนางานด้านชลประธานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้ทําการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นความภาคภูมิใจในการทําหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชลประธานโครงการประตูระบายน้าําคลองปะเลียนอาเภอปลาเลียนจังหวัดตรังเป็นอย่างมากในแต่ละวันเราจะขี่รถออกตะเวนไปดูนะครับไปพบป่านะครับกลุ่มผู้ชนะเราก็ เราก็ที่เจงกับเขาว่าให้ช่วยกันบำรุงรักษาช่วยกันดูแลเพื่อที่จะได้ใช้น้ําอย่างทั่วถึงเราภูมิใจมากครับตอนที่ว่าเราเดินไปเห็นหนาเขี้ยวเราก็ชื่นใจเราเห็นเลยครับเรายิ้มของชาวนาพึงพอใจมากครับ <S 2> <S 2> <S 2> ผลผลิตเขายีขึ้นครับจากความสําเร็จของกลุ่มเกษตร,รกรในพื้นที่รับผิดชอบของโครงการประตูระบายน้ําคลองปะเลียนอาเภอปะเลียนจังหวัดตรัง คือบทพิสูจน์แห่งการมีส่วนร่วมและบูรณาการเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอกักบุญบุญชีพถ่ายภาพสุภาบุดีบุญมีทีมข่าวเอ็นบีทีภาคใต้รายงานจากจังหวัดตรัง